สงครามมาแล้ว ถ้าสงครามมาแล้วระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แล้วมันจะเป็นยังไงกับบิทคอยน์บ้าง แล้วมันเกี่ยวข้องกับตลาด Cryptocurrency หรือเปล่า สวัสดีครับ ผมคนรักนะครับ สมฤกษ์ชัยศิริมรกตกับเพจนักลงทุนคริปโต และ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor สงครามมาแล้ว ถ้าสงครามมาแล้วระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แล้วมันจะเป็นยังไงกับบิทคอยน์บ้าง แล้วมันเกี่ยวข้องกับตลาด Cryptocurrency หรือเปล่า ประเด็นสำคัญที่อยากรู้ไม่ว่าใครจะลบอะไรกันขนาดไหน นักลงทุนอยากรู้อย่างหนึ่ง แล้วมันส่งผลกระทบยังไง ผมสงสัยครับ หลังจากที่การบุกรุกของรัสเซีย มีคนเสียชีวิตกันเยอะแยะเลยบางคนก็มีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักในยูเครนก็พากันอพยพไปฝั่งตะวันตกคำถามสำคัญมันมีเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับ Cryptocurrency แล้วมันจะส่งผลดีจริงๆหรือเปล่าเกิด sanction คืออะไรคือการแทรกแซงทางเศรษฐกิจของรัสเซียถูกต้องไหมระบบธนาคารก็ทำงานได้ยากเมืองเสียหายล้มระเบิดเต็มไปหมดเศษซากกระจายธนาคารยังไม่มีจะให้ใช้ อ้าวแล้ว Cryptocurrency กระโดดเข้าไปช่วยเหลือได้ยังไง ในของยูเครนครับมีการเรียกระดมทุนผ่าน NGO ต่างๆพวกองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรเนี่ยเขาก็เรียกบอกว่ารับบริจาคก็มีคนบริจาคจากทั่วโลกเลยเข้าไปภายในระยะเวลาแค่ 3-4 วันครับมีการบริจาคเข้าไปมูลค่าเกิน5ล้านเหรียญอันนี้แค่ NGO นะองค์กรไม่ใช่ของรัฐนะรองประธานาธิบดียูเครนก็มีการเปิดรับบริจาคอ้างว่าจะมี AirDrop คนก็แห่กันเข้าไปโอนกันเข้าไปเต็มไปหมดเลยแต่ก็มีสารพัดช่องทางที่จะพยายามเอาโลกของ Cryptocurrency เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีธนาคารหรือหน่วยงานของรัฐใดๆมารองรับในภาวะสงครามแบบนี้ในภาวะที่ไม่สามารถออกมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติก็มีส่วนที่เข้าไปช่วยเหลือต่างๆเต็มไปหมดโอเคทีนี้เราจะพูดแต่เนื้อหาแบบนี้ไม่ได้หรอกเรามาดูเป็นตัวเลขกันจริงๆดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลก Cryptocurrency บ้างผมอยากให้ดูราคา Bitcoin ครับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนครับขนาดราคากำลังดิ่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 งวันที่24ใช่ไหมครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาทันทีเลยภายในวันเดียวนะครับประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์และภายในระยะเวลาประมาณ3วันนะครับประมาณ1สัปดาห์ผ่านมา มูลค่าขึ้นไปถึง 28% แต่ก็ยัง sideway อยู่เนื่องจากตลาดมันเป็นขาลงมายาวนานไงหลายๆคนก็ยังกังวลอยู่ว่าราคาจะไปทางไหนเรามาดูแค่ข้อมูลราคามันอาจจะไม่ work เราไปดูข้อมูลพื้นฐานของ Bitcoin กันดีกว่าข้อมูลพื้นฐาน Bitcoin คืออะไรผมพาไปดู blockchain.com เลยในเว็บไซต์นี้ก็มาดูข้อมูลว่าเอ๊ะแล้วมันมีการใช้งาน Bitcoin หรือ Cryptocurrency กันเยอะมากขึ้นขนาดไหนอันนี้ผมพาไปดู estimate transaction value หรือมูลค่าในการที่ใช้โอนเงินมูลค่าในการโอนนะครับผ่าน Bitcoin ตรงนี้เกิดเหตุคือวันที่24ถูกต้องไหมครับประมาณ 3.072 billion มูลค่าตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอเกิดเหตุที่รัสเซีย invade เข้าไปบุกยูเครนปุ๊บนะครับภายใน 1 สัปดาห์ขึ้นไปถึง 4.88 หรือเรียกได้ว่ามูลค่าการใช้ Bitcoin ในการโอนเนี่ยเพิ่มไปประมาณ 5 เกือบ 60% เลยทีเดียว มูลค่าที่ใช้ Bitcoin ในการโอนนั้นแปลว่าโลกได้เริ่มเห็นแล้วครับว่าคริปโตมีประโยชน์ในภาวะฉุกเฉินในภาวะที่อาจจะเป็นสงคราม หรืออาจจะบานปลายมากกว่านี้ ประเด็นสำคัญคือนอกจาก Bitcoin มีอะไรขึ้นบ้าง ข้าวสาลี น้ำมัน นั่นคือภาวะที่เกิดขึ้นหลังจากภาวะสงคราม ภาวะ ข้าวยากหมากแพงต่างๆ กระโดดกันเข้ามาเต็มไปหมดเลยทำให้ตลาดการลงทุนตรงนี้ผันผวนมากๆ เราจะเอาตัวรอดยังไงนี่คือส่วนสำคัญ ในโลกของ Cryptocurrency ครับมันมีเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก future หรือ option ต่างๆ แน่นอนครับว่าถ้าคุณรู้ทิศทางราคา มันอาจจะสามารถเป็นเครื่องมือในการลดระยะเวลาหรือทำกำไรให้กับคุณได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้ในตลาดที่คุณถืออยู่ มันอาจจะเป็นหุ้น มันอาจจะเป็นเงินสดของคุณ เงินสดของคุณอาจจะด้อยค่า แต่บางคนเก็บทองคำไว้ เอามาขายกันเต็มไปหมดเลย แต่หลายๆร้านก็บอกว่าตอนนี้ถ้าขายนะ อาจจะยังไม่มี เดี๋ยวเอาเป็นเช็คไปก่อน ก็มีนะครับ ทองหลายๆร้านก็ไม่มีเงินสดพอเช่นเดียวกัน แล้วโลกคริปโตจะเข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบการเงินระบบเศรษฐกิจตรงนี้ได้ยังไง ผมพาไปดู บางคนมีเงินสดอยากฝากเงิน แต่ไม่รู้จะฝากแบบไหน ไม่รู้จะเอาไปกินดอกเบี้ยยังไง เงินที่เราขายทองออกมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เงินที่เราขายหุ้นออกมาก็ไม่รู้ทำอะไร เพราะหุ้นหลาย ๆ ตัวบางตัวก็ตกหุ้นในอเมริกาในสหรัฐหลาย ๆ ตัวตกลง อยากให้ดูใน Achor protocol ก็คือใน Terra Chain เป็นยังไงล่ะตั้งแต่เกิดภาวะสงครามช่วงวันที่ 23-24 มีคนเอาเงินมาฝากเพิ่มมากขึ้นทันทีจาก 7 ล้านขึ้นไปเป็น 9 ล้านแล้วนะ แปลว่าพอมีเงินสดเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็มาหาฝากกินดอกที่ Achor protocol ฝากกินดอกกันได้เท่าไหร่ ที่นี่ครับเขาฝากกินดอกกัน 19.5% และทีนี้ในฝั่งโลกตะวันตกเขาทำยังไงกันอีก เขามีหุ้นใช่ไหม เขามีหุ้นเขารู้ว่าหุ้นตัวไหนกำลังจะลงไงล่ะ เขาก็ไปอยู่ใน Mirror Protocol Mirror Protocol ก็คุณก็สามารถ short หุ้นต่างๆได้ Netflix ลงไหมเนี่ยคนมา short กันเต็มไปหมดเลย Nvidia PayPal Starbucks ธุรกิจไหนดูเป็นขาลงมากๆ ธุรกิจไหนเปลี่ยนชื่อ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันกำลังลงอยู่ คุณก็มาถือฟาร์ม แล้วก็ short พวกนี้ก็ได้ เนี่ยแหละ ระบบการเงินเก่าๆ กำลังอยู่ในการเปลี่ยนหน้า Cryptocurrency อาจจะเป็นเครื่องมือหรืออาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง ที่คุณควรจะต้องรู้จักมันไว้ มันอาจจะมาเป็นเครื่องมือหรือเป็นทางรอดของใครบางคน และใครบางคนอาจจะได้กำไรมหาศาล ถ้าคุณรู้จักเครื่องมือต่างๆ วันนี้ผมมาพูดสั้นๆ ให้คุณได้รู้จัก ผลกระทบไม่ว่าตลาดนี้ไม่ว่าโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณมีวิธีคิดแบบนักลงทุนสิ่งสำคัญต้องมองหาโอกาสแล้วคุณจะทำอะไรเพิ่มได้บ้างไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณต้องมองหาว่ามันจะเป็นโอกาสให้คุณได้เมื่อไหร่มันจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ได้ยังไงบ้างสิ่งสำคัญที่อยากฝากไว้คือเพราะการลงทุนมันคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักบางคนเกิดวิกฤตเมื่อไหร่ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเขาได้บางคนเกิดวิกฤตปุ๊บแล้วเขาก็จมไปกับวิกฤตวันนี้ผมอยากมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนักลงทุนทุกๆคนนะครับ ไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเลวร้ายขนาดไหนลองมองหาแสงสว่างที่ปลายทางให้ได้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนถ้าคุณชอบเนื้อหาถ้าคุณชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อบอกต่อเพื่อนด้วยก็ฝากเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Channel GoodLuck CryptoInvestor ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ